สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kunpech อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Blue Archive ที่ผมไม่ค่อยได้ลงเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้มันมีอัปเดตมาก็คือ นี่ความปรารถนาในฤดูร้อนนะครับเป็นกิจกรรม ให้เรามาเล่นกันนะครับรับของรางวัลกันเยอะแยะเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่เห็นไหมพิเศษย้ำเลยเห็นไหมพิเศษ ก็คือนี่ตู้อาซึสะชุดว่ายน้ำกับมาชิโร่ชุดว่ายน้ำ สองตัวนี้ นั่นแหละฮะ คือแล้วสองตัวนี้คือตัวละคร limited แรกของเกมเลย นะครับของเซิร์ฟ global เลยแล้วกัน เนาะทีนี้เราก็จะมาเปิดหากันเลยดีกว่าผมมีเพชรอยู่สองหก พอดีแบบ พอดีเลยอะนะครับ ผมจะเอาให้ได้ทั้งสองตัวนี่แหละ ฉันก็ มาเริ่มมาเลยดีกว่า มา อยากได้น้องดูดิน่ารักปะ เอาตู้ไหนก่อนดีนะ อ่ะ เอาเดี๋ยวผมเปิดตู้น้องอาซึสะก่อนแล้วกันนะครับมาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลย <coughs> ด้วยความไว เฮ้ยชึบ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครั้งแรกครั้งแรกไป ปุ๊บ ให้อภัยกันได้นะสิบครั้งแรกเองใครมันจะไปออกสิบครั้งแรกฮะ
ミレニアム学園、
เออ
音瀬小太郎。
เก่งเกินไปแล้วใครออกสิบครั้งแรกไม่มีทาง
先生の声が聞こえたので、
นะครับ ผมไม่เคยเลย
ここに来ました。
ไปลุยต่อ ครั้งที่สอง สีม่วงสีม่วง มา อาจจะมีลุ้นก็ได้ ม่วงคือ ม่วง ม่วงคือ ไปดิ โอ้โหเดี๋ยว
ごきげんよ
คือไม่ออกม่วงไม่เท่าไหร่นะ
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。
สีเหลืองมีอยู่แค่นี้เองเหรอ สองตัวเองเหรอโอ้
はじめまして。
ซื้อเกียวโอเคโอเค ได้ได้ มั้ง ขอร้องเถอะอย่างน้อยก็ออกมาสักตัวหนึ่งอ่ะแบบว่า แบบว่าจะเวลาเอาไปแลกก็ไปแลกอีกตัวหนึ่งอ่ะ นะ ขอละขอ ขอ อิชิ อุ้ยเริ่มมาแล้ว นะ
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
เริ่มมาแล้วสีเหลืองเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว let's go อ๋อยี่สิบ นี่แหละ หรือว่าไม่เข้าใจภาษาไทยวะ ม่วงใช่ไหม เพอเพอ ไอ้เหี้ยคุณยังเขียนไม่เสร็จเลย โอ้โหแตกไอ้เหี้ย
給食部のジュリと言います。
โอ้จาน
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไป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 สี่สิบห้าสิบเอ้ยไปยังชิวอยู่เว้ย มาว้าเร็วไปว้าเร็วโอ้มันคืออะไรอะไรวะ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
เฮ้ยขอร้องขอร้องคือถ้าวันสองทุกตัวผมไม่
いくらでも協力します。
ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวก่อนอยู่ก่อนคือถ้าไปถึงสองร้อยสองร้อยโดยที่ไม่ออกทุกตัวนี่คือชิบหายเลยนะอืมนี่แหละเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนไปไปห้าสิบแล้วหกสิบโอ้ยอโลนาจวงมาเร็วมาเร็วเร็วโอ้เฮ้ย
あの、
เกลือไปเปล่าวะ
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
หรือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญวะ
いつでもおっしゃってください。
ไป เร็วไม่เอ้ยไม่ขอร้องล่ะนะเอ้ยสีม่วงแล้วโอเคโอเคสีม่วงขอร้องล่ะตรงเลนเลยนะ please อาซึสะพยายามอ่านให้ออกกันนะไปโอเคตัวที่สอง
ご主人様と一緒に
อาซึสะ
楽しい。
อาซึสะ
風紀委員長のひな、
โอ้ยโอ้โห อย่างนี้นะ
私の名前を
เดี๋ยวค่อยไปเปิดตอนชุดว่ายน้ำดีไม่ได้ออกมาตอนนี้ทำไมอ่ะโอ้ออกมาอะไรตอนนี้อ่ะจะเอาตอนชุดว่ายน้ำมาใช่ตอนนี้สิไปไปโอ้ยขอร้องล่ะอือหือเฮ้ยเฮียรอบนี้เค็มจังวะ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
ผมอุตส่าห์ข้ามตู้เมื่อกี้มาเลยนะตู้น้องไอ้นั้นน่ะอืมอย่างน้อยก็ให้กันหน่อยเถอะสักตัวหนึ่งอ่ะขอร้องล่ะโอ้โหโคตรแห้งเชี่ยมันแห้งแบบแห้งเลยเนี่ยไอดีเนี้ยไอดีกูเนี่ย
音瀬小玉。
生の声が聞こえたので、ここに来ました。
หนึ่งร้อยผมต้องออกไป reset สักรอบหนึ่งก่อนนะ ไม่ไหววะ แม่งเกลือเกินวะ แบบสีเหลืองสีเหลืองยังไม่มีอะตัวสองดาวยังแทบไม่มีเลยอะ ดิ ไม่ ดูดิ สีเหลืองยังมีแค่เนี้ย
ご主人様と一緒に
โอ้
楽しい一日を始めちゃおう。
ไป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  เปลี่ยนตู้ไหมอะ ต้องเปลี่ยนตู้มันจะอันนั้นปะวะ ออกไป reset กัน เฮ้ยเนี่ยผมอุตส่าห์ข้ามน้องอันนี้เลยนะ ไหนวะ เนี่ยผมอุตส่าห์ข้ามน้องโคฮารุเลยนะ เนี่ยเพื่อที่มาเปิดสองตัวเนี้ย ไอ้เหี้ย เอ็มไปปะวะ ขอร้อง อ้ากูไม่มีตังค์เติมแล้วเร็วๆโอ้โหเหี้ยเกลือจัด
お会いできて嬉しいです、先生。
หนึ่งร้อยสิบ
先生はどんなアイスが好きですか？
ร้อยสิบอย่างน้อยออกมาสักตัวหนึ่งได้ในสองร้อยออกมาสักตัวหนึ่งอะ เออร้อยยี่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเกินไป ตบกันแล้วนะ อาจจะต้องเขียนกลับกันแบบเกลืออย่างนี้เกลือ ลบอัพ มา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 
説明や解説が必要な
ไป
ら私に任せてください。
ไป เร็วพูดมากเร็ว ไม่สนเว้ยเออไอ้ร้อยสามสิบ สักตัวหนึ่งอ่ะออกมาก่อนเร็วให้ชื่นใจ อืม โอ้ย
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
โอ้ ไปเร็ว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 มากมาก
いくらでも協力します。
go let's go เงือ ซอส เออ อะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันสีม่วงใช่ปะสีม่วงเฮ้ยสีม่วงสองตัวเลยวะว้าวมาดิ
ご主人様と一緒に
มาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยว
楽しい一日を始めちゃおう。
ม่วงสองตัวแล้วใช่ไหมเมื่อกี้โอเค อาซึสะ คัม คัมพินมี
あ、
อ้าย
結局見つかっちまったか。こ うなった以上 手 伝うしかねえな。
Calm down Calm down bro มันมียังมีอีกอยู่อย่าใจร้อนไอ้หนู ยังมีอยู่น้องชาย ยังมีอยู่เว้ย
ミレニアム学園、音瀬小玉。
ตัวหนึ่ง
ウエイトトレーニングは科学です。
โอ้ยสวยเลย
ミレニアム
最先端の理論が輝きを放つ領域なんです。
อะไรวะ คือซูมิเระอะคือผมชอบอะคือตัวอวยเลยอะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดละ แต่ว่า นั่นแหละ เฮ้ย เชี่ยรอบนี้โคตรสิ้นหวังเลยวะ อืม เมื่อกี้ซ้อมมันได้ผลด้วยแหละ นี่ รอบนี้มันแตกแล้วว่ะ แบบ
最高のご報酬をお約束し、
เชี่ย คือแผนที่วางไว้มันผิดไปแล้วอ้า
ご主人様への
เนี่ย คืออย่างนี้นะ ผมวางแผนว่าอย่างน้อยเปิดได้ตัวหนึ่งอะสองตัวเนี้ย ตัวไหนก็ได้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแลก แค่นั้นเอง เออ เฮ้ย ขอร้องอ่ะ ได้ตัวหนึ่งก่อนเถอะ เยี่ยไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ตอนเนี้ย สองร้อยแล้วนะลูก
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ขอเธอ อีกสี่สิบโลอ่ะ จะสองร้อยแล้วอีกสี่สิบ อืม ทำไมดีนะทำไมดี โอ้ย อโลน่า หยุดแกงได้แล้ว อย่าแกง ไป
お会いできて嬉しいです、先生。先生はどんなアイスが好きですか？
อือหือ ขอร้องอ่ะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบแล้วเนี่ย โอ้ เศร้าอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่าเต็มได้เลยนะรอบเนี้ย กูว่าจบแล้วชีวิตกูไม่ไม่มีราง ไม่มีรางออกแล้วเนี่ย
私たちの物語が
ไอ้เหี้ยแค่สองครั้งอ่ะ
始まります。
เฮ้ย ขอร้องล่ะ อย่างน้อยก็ออกโลนี้ก็ได้นะ ไม่โกรธเราออกออกก็เถอะนะ เงี้ย มา ตื่นตื่นหน่อยเว้ย เว้ย เออ ดี เหี้ย เฮ้ย โอ้โห ดูดิอย่างเกลือเลยอะ
本の中の物語のように
เปิดแบบหัวร้อน
私たちの物語が始まります。
สุดท้ายแล้ว อืม โอ้ มา เอ้ยขอตรงเลทโลนี้ก็ได้อะ ตรงนะ ตรงนะ ตรง ไป อู้ไปอยู่นู่นเลยอะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。本の中の物語のように。
สอง สาม
じゃーん、ついに
สี่
ご主人様と一緒に楽しい
ห้าโอเค
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
เอาละ เอาละด้วยบุญทั้งหมดที่ฉันทำมาฉันขอมาลงในตู้นี้ เดี๋ยวนี้ ขอร้อง เรียบร้อย เย้
白洲あずさ、目標地点の海に到着。すぐに予定の任務を始める。別に遅れてるとか、そういうわけじゃない。
ไม่ อย่างน้อยก็ไม่ผิดแผนเว้ย
あの、
โอเค
私が来ても
สองร้อยพอดีเลย
たんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
คำนวณไว้แล้วอะ calculated
いつでもおっしゃってください。
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูนะเกมมันคำนวณไว้แล้ว เกมมันคำนวณไว้แล้วอะมึงต้องเปิดสองร้อยเพื่อที่จะได้เอาไปแลกหนึ่งตัว จริง เนี่ย Nexon เราคิดมาดี แลก กูกูต้องแลกให้ถูกใช่ไหมมาชิโร่โอเคมาชิโร่ กู วิฮี ความอยู่ที่ทำให้พ่ายแพ้ต่อหน้าร้อนแบบนี้หรอกไอ้น้อง go
トリニティの正義実現委員会いちねん、真白。どんな場所でも、いついかなる状況でも、
โอเค
先生のことを支援します。
หมดพอดีเลย ไหนดูซิ นี่อาซึซา อัพเวลให้เลย แม็กซ์
いつも適切なサポートは助かる。
แล้วก็ นี่ไง ชิโร่
今回も充実した訓練でした。
อะไรพอดีเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วกัน โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับก็นั่นแหละ ถือว่าตามเป้าไหมมันก็ตามเป้าอะแต่มันก็ มันก็เซ็งอ่ะคือผมแบบอยากเปิดตู้นี้หนึ่งร้อยแล้วก็ไปเปิดอีกตู้หนึ่งหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเออ safe safe โอ้แต่อันนี้ไม่ได้ safe เลยแม่งคิดไปแล้วจริงๆอ่ะ ก็ใครที่จะเปิดนะครับก็ ขอให้โชคดีนะครับ ความเกลือมันอยู่ที่ผมหมดแล้วหวังว่าทุกคนจะโชคดี ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไปปั้นน้องก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ